สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ นี่คือต้นแพรทองนะคะ เป็นไม้ในวงเดียวกันกับแพรเชียงไฮ้นะคะ แต่อันนี้เขาจะไม่มีดอกใบเขาจะสวยเป็นเงาวาวนะคะ แล้วก็จะห้อยระยะลงมานะคะ นี่ค่ะ ฝนตกเมื่อวันก่อนนะคะ บ้านไร่วังพยอมก็ลืมนึกเลย ฝนตกแล้ว คือตกไม่ได้มากเท่าไหร่ แล้วก็ไม่ได้เปิดน้ำลดนะคะ ไม่ได้ลดน้ำด้วย หมดเลยค่ะ แห้งตายแทบหมดเลยนะคะ หูกำลังสวยมากๆเลยกำลังห้อยระยะแบบนี้นะคะ หมดเลยค่ะ อันนี้ก็คือใบไม้เขาบังอยู่ ส่วนแถบทางนี้ตั้งอยู่กลางแดด อันนี้บาลังพยอมตั้งไว้กลางแดดเลยนะคะ แดดร้อยเปอร์เซ็นต์เลยทั้งวันกำลังสวยมากเลยว่าจะเอามาโชว์ ว่าจะแยกกระถางใหม่ ว่าจะจะจะหมดเลยค่ะ เดี๋ยวต้องปรับปรุงใหม่เลยเราก็จะมา ตัดชำใหม่นะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวใส่กระถางนี้เลย ก็ต้องชำใหม่เป็นการด่วนเลย โอ้โห เพิ่งไปเห็นวันนี้นะคะ ฝนตกมาตั้งหลายวันก็ไม่ได้เดินไปดู เพราะว่าไม่เคยเป็นอะไรเดินแวะไปดูทีไรก็ชื่นใจสวยงามตลอด ไม่นึกมาว่าวันนี้ไปดู ตกใจใจหายหมดเลย นี่แหละ เขาบอกว่ามีคนที่เขาปลูกต้นไม้อยู่ว่าถ้าฝนตก ฝนแรกเลย แล้วก็ตกในหน้าร้อนแบบนี้ ต้องรดน้ำพยุงก่อน อันนี้บาลางพยองก็ไม่ได้รดมาสองวันตั้งแต่ฝนตก เมื่อวานตอนเย็นก็ตกลงมาอีกหน่อยหนึ่ง ก็พรำๆเป็นฝนพรำๆ เช้าขึ้นมาก็แดดเปรี้ยงเลย เมื่อเช้าก็แดดเปรี้ยง ก็ไม่ได้สนใจแล้ววันนี้ รู้สึกว่าบาลางพยองไม่ค่อยจะสู้ดีเท่าไหร่ รู้สึกปวดหัวมากเลย เพราะวันนี้อากาศร้อนมาก ทั้งๆที่ฝนตกไปตอนเย็น แต่เช้าขึ้นมาอากาศร้อนแดดเปรี้ยงแป๊ดเลย ก็กินข้าวเช้าแล้วรู้สึกปวดหัวตึบๆ ก็ว่าอากาศร้อน แต่ก็ไม่ได้กินยานะคะ ตอนแรกว่าจะกินฟ้าทลายโจร ก็อืมอย่าเพิ่งไปกินเลย ก็เลยเอาน้ำแข็งใช้น้ำแข็งนะคะ มาโปะตรงท้ายทอย สักประมาณ สามนาที ถึงห้านาที ก็รู้สึกว่าโล่งแล้วก็หายปวดหัวนะคะ อันนี้ก็ หลายๆคนที่ใครเป็น มีอาการปวดหัวแบบนี้นะคะ ลองดูนะคะ ลอง ลองดูว่า ใช้วิธีของบ้านไร่วังพยอมนี้ อาจจะใช้ได้โดยที่ไม่ต้องกินยานะคะ กินยามากไปก็จะทำให้ร่างกายเราไม่ดีนะคะ อันนี้ก็ขอบอกก่อนไม่ใช่ว่ากินยาแล้วเราจะสุขภาพดีหายปวดหัว แต่ อย่างอื่นก็จะตามมานะคะ อันนี้บ้านไร่วังพยอมจะหลีกเลี่ยงในการกินยามากๆ ถ้าไม่เหลือบ่า ฝ่าแรงจริงๆก็จะไม่กินยานะคะ ก็ใช้ประคบเอา ก็ได้ผลนะคะ ใช้ห่อกับผ้าขนหนูนะคะ ผ้าขนหนูผืนเล็กๆ ไม่ต้องบางมาก แต่ก็อย่าให้หนาเกินไป แล้วก็ แล้วก็ประคบที่ท้ายทอย แล้วก็ กลางกระหม่อม ค่อยๆประคบนะคะ พอรู้สึกว่าจะเย็นสักหน่อยนึงก็ยกออก แล้วก็ประคบใหม่ อันนี้เป็นวิธีการ บรรเทาอาการปวดหัวมึนหัวนะคะ อันนี้ได้ผลดีมากนะคะ ก็ ใครเป็นก็ลองทดลองทำดูนะคะ ดีกว่ากินยา เพราะยานี่ก็ กินมากไปก็ไม่ดีนะคะ ถ้าเป็นพาราก็จะทำให้ กินนานๆไปก็จะอาจจะทำให้กระดูกผุพรุนได้นะคะ อันนี้จากการสันนิษฐานเอาเองนะคะ จากประสบการณ์ที่ดูแลผู้สูงอายุมาเยอะมากๆ ก็มาบอกมา กล่าวให้เพื่อนๆที่เป็นสว หรือว่ายังไม่สวนะคะ ก็อาจจะทำให้ มีวิธีดูแลร่างกายตัวเองได้ดีกว่าการกินยา เพราะว่าดูต้นไม้ได้เลยนะคะ ขนาดต้นไม้ยังใบแห้งเลยนะคะ ฝนตกอากาศร้อน แล้วเราไม่ได้รดน้ำซ้ำ ทำให้เกิดเป็นแบบนี้ทุกทีเลย ทุกครั้งด้วย อันนี้ก็ เป็นเพื่อนที่ทำต้นไม้ขายนะคะ เขาก็บอกมาหลายครั้งแล้ว เวลาเราไปเจอปัญหาครั้งแรกเลยก็ถาม เขาก็บอกว่าแล้วรดน้ำหรือเปล่าบอกเปล่า เขาบอกว่าทำไมไม่รดต้องรดทุกครั้งที่ฝนตก ถ้าเป็นช่วงนี้ ช่วงแล้งนี้ ถ้าเกิดฝนตกลงมาเราจะต้องรดน้ำ ถ้าไม่รดน้ำก็จะเกิดอาการเป็นแบบนี้นะคะ โหเสียดายเสียดายมากๆเลย ขยายพันธุ์ไว้ตอนแรกก็เป็นแบบนี้แหละ แทบจะสูญพันธุ์เลย ทีนี้ก็มาทำใหม่โอ้โหสวยมาก แล้วก็แบ่งไปให้เพื่อนฝูงหลายๆคน เอาไปปลูกแบบตะมุตะมิก็น่ารักใส่กระถางเล็กๆตั้งไว้ในที่ทำงาน ตั้งไว้ ระเบียงบ้าน สวยมาก โหหมดสภาพเลย อยากจะร้องไห้เลยเห็นซะ สงสารต้นไม้มาก ทำซะหมดสภาพเลย ไม่น่าเชื่อก็ต้องเชื่อเลยนะคะว่า ฝนตกในหน้าแล้งและจะทำให้ต้นไม้มีอาการเป็นแบบนี้ นี่เนี่ยจากประสบการณ์คนทำต้นไม้เอง เราก็จะรู้ปัญหาแล้วก็แก้ไขได้แล้วก็สามารถที่จะแบ่งเบา แล้วก็แนะนำเพื่อนๆที่รักต้นไม้ที่ยังไม่รู้ได้ต่อนะคะ ก็จากประสบการณ์ของบาลัยวังพยอมเองนี้แหละ ที่จะมาบอกกล่าวแต่ละเรื่องแต่ละราวที่เล่าสู่กันฟังมาตลอด ก็คือเป็นประสบการณ์ชีวิตของบาลัยวังพยอมเองทั้งหมดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรทั้งสิ้น ก็ได้จากประสบการณ์ของตัวเองแล้วก็มาบอก ให้เพื่อนๆได้รับรู้กันได้ฟังกัน โหหมดสภาพเลยแม่คุณทุนหัว แบบนี้ เหลือเท่านี้ ส่วนอันนี้ก็เด็ดมาแล้วนะคะเริ่มชุ่มแล้วนะคะ เริ่มฟื้นตัวนะคะเขาฟื้นตัวไวนะคะนี่ค่ะ อันนี้เอาจิ้มไว้เมื่อเช้าแต่เช้าเลยนะคะ ก็ยังไม่เต็มกระถาง เดี๋ยวก็จะจิ้มใหม่ เดี๋ยวเราก็จะมาจิ้มอันนี้กันต่อ อุ้ย โหย เห็นแล้วใจหายหมดเลย นี่ค่ะส่วนอันนี้เราก็ฝังทั้งหมดเลย กดไปแบบนี้ ให้ยอดเขาโผล่ขึ้นมาได้ เพราะว่าข้างล่างกระถางนี้จะเป็นมะพร้าวสับล้วนๆนะคะ ไว้ให้เขาได้ดีแล้วค่อย แยกขยายใส่กระถางเล็กๆให้ตะมุตะมิดูน่ารักนะคะ อันนี้ก็เรียกว่าถนอมไว้ก่อน ก็ใช้เวลาเป็นเดือนเหมือนกันนะคะกว่าเขาจะบานเป็นพุ่มห้อยระยะอย่างสวยนะคะ ครั้งแรกเลยก็นึกว่าสูญพันธุ์เหมือนกัน อยู่ดีๆเขาก็ยุบแบบนี้เพราะว่าโดนฝนเมื่อปีที่แล้วนะคะ เขาโดนฝนเหมือนกัน แล้วก็ ไม่ได้ดูมาดูอีกทีที่เหลืออยู่สองต้น ก็เลยมาย้ายใส่กระถางเล็กๆไว้ แล้วก็เห็นเขา งามขึ้นมาก็แยกต่อมาเรื่อยๆใส่กระถางขยายมาเรื่อยๆ จนได้กระถางเป็น กระถางพุ่มใหญ่สวยมากแล้วก็ชำแบ่งให้เพื่อนไปด้วย ตอนนี้กลับ จะหมดเลย เริ่มอาการใหม่อีกแล้ว นี่เนี่ยเพราะความ ประมาทอย่างหนึ่งแล้วก็ความที่ดูแลไม่ทั่วถึง ก็พอดีเมื่อวานนี้ก็ไปฟัน ต้นไม้ ว่าจะเอาเครื่องไปตัด ก็ตัดไม่ได้เครื่องไม่ติด เครื่องที่หยุดมานานก็จะเป็นอาการแบบนี้คือติด ไอเราก็ซ่อมไม่เป็นซะด้วยเรื่องเครื่องแบบนี้ ก็ว่าจะออกตลาดไปให้ ช่างเขาทำให้สักหน่อยหนึ่งก็วันนี้เป็นวันอาทิตย์ช่างเขาหยุดอีก ก็เลยต้องไปพรุ่งนี้วันจันทร์ ก็ใช้มีดฟัน ก็ฟันไปเรื่อยๆเรื่อยๆ เอามาเจอผึ้งมิ้มนะคะเป็นผึ้งมิ้ม ก็เรียกว่าผึ้งหอยโข่งรังเล็กๆ ก็ไม่ทันได้ต่อย พอดีเลยเห็นซะก่อนก็เลย ออกมาจากตรงนั้นก็เลยไม่ได้ทำวันนี้ก็เลยไม่ได้เข้าไปทำเลยเพราะวันนี้อากาศไม่ดี ลมไม่พัดเลยทั้งวันวันนี้ก็ไม่พัดเลยนะคะ ตอนที่ทำคลิปอยู่นี่ก็เย็น เป็นเวลาสิบแปดนาฬิกา สี่สิบกว่านาทีแล้วนะคะใกล้หนึ่งทุ่มแล้ว ลมก็ยังไม่พัดเลยร้อนมากๆ วันนี้อากาศร้อนทั้งวันร้อนเพราะลมไม่พัดเลยนะคะ สงสัยลมพายุคงจะพัดเอาไปหมดแล้ว เลยไม่มีลมเหลือ ให้เราได้ชื่นใจชื่นตาอีกเลย แต่ต้นไม้ก็หักโค่น โค่น โค่นต้นกระถินโค่นสองต้นใหญ่ๆเท่าโคนขา อันนี้ต้นกระถินก็ เป็นต้นไม้ที่เราไม่ค่อยได้สนใจอะไรนะคะแต่ทำไมถึงเอาไว้ มีคนหลายคนบอกทำไมไม่ตัดทิ้ง ตัดไม่ได้หรอกเพราะบาลางพยอมปลูกให้เขาอยู่เขาขึ้นมาแล้วก็ปล่อยให้เขาอยู่เป็นต้นใหญ่ ก็ไว้อาศัย เขาบังลมนะคะ ถ้าเขาขึ้นจนหนาแน่นเลยนะคะ อย่ามายุ่งเลยนะ กำลังร้อนๆเดี๋ยวจะโดนตี หมาดื้อๆเนี่ยเด็กดื้อ น้องกาแฟนะคะ สงสัยจะหิวข้าวแล้ว มาตามให้ไปเอาข้าวให้กินแล้ว มาลัยก็จะใช้ต้นกระถินเป็นแนวคัน สำหรับไว้กันลมพ่อบ้านของบ้านไร่พยอมก็เป็นกระท่อมเล็กๆ ที่ไม่ได้แน่นหนาอะไรนะคะ จะปลูกก็ยังไม่มีเงินปลูกเลยเงินยังไม่พอปลูกนะคะ พอตอนแรกก็คิดว่าจะไม่ปลูกเหมือนกัน เพราะว่าลูกสาวไปซื้อ คอนโดอยู่ แล้วก็จะให้บ้านไร่พยอมไปอยู่ ก็เลยคุยกันเมื่อสงกรานต์ เขาก็บอกว่า เขาจะกลับมาอยู่กับแม่ ในเวลาที่สมควร แล้วก็พอดีเลยแถบทางบ้านไร่พยอม ที่อยู่นี้ก็ มี ไร่ข้างๆเขาขายที่ ก็มีคน เป็นเศรษฐีใหม่เนาะ ทำงานใกล้ปลดเกษียณก็มา ซื้อที่ตรงนี้ไว้แล้วเขาก็ปลูก บ้านแล้ว แต่ก็ยังไม่ได้มาอยู่นะคะ ตอนนี้ แล้วก็เมื่อวันพายุมาก็ ไม่รู้เสียงดังโพรแล้วก็ไฟที่บ้านเขาก็ดับหมดเลย ก็ไม่รู้สาเหตุว่าเป็นเพราะอะไรไฟช็อตหรือว่า เป็นเพราะอะไรนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้ไปสุงสิงกับเขา ไม่อยากไปคุยกับคนมีตังนะคะ กลัวเขาจะดูถูกเอาเพราะเราก็แค่คนบ้านนอกเนาะ คนบ้านนอก คอกตื้อ เดี๋ยวเขาจะมาดูถูกดูแคลน ไม่อยากให้เสียความรู้สึกที่ดี ก็แค่ มีอะไรที่เขาจะให้เราช่วยเหลือได้เราก็แค่ช่วย แต่ถ้าเขาไม่เอ่ยปากเราจะไม่ยื่นเสนอขึ้นไปนะคะ กลัวเดี๋ยวเขาจะหาว่าไปเลียแข้งเลียขาเนาะ พูดยาก เราอยู่แบบเรางี้ดีกว่า เขามีธุระอะไรเดี๋ยวเขาก็มาหาเอง เดี๋ยวเราก็จะปักทางนี้ต่อ ฝังไว้แบบนี้แล้วเราก็รดน้ำเอาไว้ในร่ม เดี๋ยวก็ดีนะคะ เป็นไม้ที่ปลูกง่าย ดูแลง่าย แต่ โดนฝนแล้วต้องรดน้ำแล้วก็เก็บเข้าในร่มนะคะ ถ้าไม่งั้นก็จะเป็นแบบนี้ แหมเสียดายมาก กำลังสวยเชียว ว่าจะเอาอวดสักหน่อยหนึ่งว่าจะลงคลิปเลยยังไม่ทันได้ลง เพราะตอนนี้คลิปก็ ยังคาเครื่องอยู่เยอะนะคะ วันนี้มีตัวแมลงด้วย มีแม่มด โหเหื่อไหลหยดมับมับเลย ตอนนี้ ร้อนมากๆ ร้อนจริงๆเลย อันนี้บาลายพยอมมานั่งทำอยู่ที่ เพิงพักนะคะ ก็คือ นั่งทำในร่มได้ ทำได้ทั้งกลางวันแล้วก็ทำได้ทั้งกลางคืน ถ้ากลางวันร้อนจัดก็ เปิดสปริงเกอร์ได้หรือไม่ก็ เปิดพัดลมได้นะคะ นี่ค่ะ ก็เสร็จแล้วนะคะ ได้หนึ่งกระถางสวยๆ ก็รอให้เขา แตกพุ่มมาใหม่แล้วก็จะได้ขยายออกไปใหม่นะคะ ไปใส่กระถางเล็กๆให้ตะมุตะมินะคะ วันนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ้านไร่ของพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ